ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับรายการอีสานบ้านเฮาไดมอนด์ไดอารี่และดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหก เมียหัวหน้านกพงศกรค่ะ และ
ยูเรียนามวิหคค่ะ
เนี่ย สวยปะคะ หมุน ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา มาหาอยู่หากินคือเก่าเหรอพี่น้องค่ะมื้อนี้พุ่นจุดเป้าหมายของเฮาพุ่นเห็นบ่พุ่น
อย่างนั้น
งัวตัวนั้นอีหามึงบ่ฮู้จักติอีงัว
เอาบ่
กะงัวตัวนั้นแหมมึงบ่ฮู้จักติ
จักแล้วขอเป็นหมู่เจ้า
ปาดอีสัตว์เอ้ย มึงบ่ฮู้จักจะบ้านนั่นงัวนั่น
บ่
อีหานี่หมองเฮาสิอยู่หากินนี่
ขี่ไผนี่
กะขี้งัว คือปึกแม่มึงแท้
บ้านผู้ใดขี่บ่ฮู้จักเข้าห้องน้ำสะดอกว่า
มา ใช่
เฮียอึดเวียกเนาะบ่หาเฮ็ดหยังมานั่งเคลียร์ขี้เหรียญ
ขัวกุจีขัวกุจี
บ่
นี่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  นี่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  เห็นป่ะนี่นี่เอากล้องมาเบิ่งด้วยนี่นี่
มันก็บ่มีบ้านอยู่เนาะมันอยู่น้ำมนต์น้ำขี้
กุจี เขาเอิ้นว่า เอาก็มีตัวเดียวหนึ่งนะ
ขี่คนเนี่ยมันอยู่บ่ ขี่คนเนี่ยมันอยู่บ่
อยู่ เอาก็มีตัวเดียวหนึ่ง ใส่ คือมีตัวเดียวหนึ่งนี่หูมัน โอ้ย
โอ้ยก็บ่มีหยัง
ไปนำหาขี่ต่อพี่น้องที่นี้กูจองไปมึงหาทางบุญ โอ้ย ออกจากผู้งามจะได้จะเสียหญิงมาหาผัวกูจี มึงดูหัวหน้านกพงศกรพี่น้องพักก่อนเด้อค่ะ เลี้ยงเมียจะได้ให้เมียหากินน้ำขี่วะนี่แม่ เมื่อยพักก่อนค่ะหัวหน้านกรอบก้อนนี่ก็คุดอีปูรอบนี้ก็ว่าหากินฉี่ ให้ดีๆอย่าให้มันกล่องสั้นเด้อแม่ ไงจ้ะ
เอางอกเรือหันมา
เอาแม่นบ่ล่ะ
ว้าย ยายบ่ได้ลามได้น่ะนะ
นี่นี่มาขวามึงอยู่นี่ มานี่นี่นี่ มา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 
ยายบ่ได้ลามได้น่ะ
เออเวลากะเลียนตัวนั้นล่ะ โอ้ยมันบ่มี
อุ้ยขี้แห้ง
มึงกินบ่
อืม
โอ้ย ค่ะค่ะ ยึดขี่จะมันเลย ให้ลูกไป ตาย ว้ายตายตาย
อย่ามองงั้นดิ
เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าคะ อ้าวแล้วคุณมองหน้าฉันทำไม หยุดสักที หยุดมองหน้าคนอื่น
โอ้
หยุดกินขี้ในที่สาธารณะ
หัดส่องกระจกบ้าง
มันตัวส้นหวะ
หาดามันเด้อ
นั่นนั่นหยุดเด้อมึงเด้อ อยู่ลูกอย่า เอาก็บ่มีขี้ โอ้ย หากินลำบากครับพี่น้องเอ้ย มึงดู ได้ตัวเดียวนึงไม่เอา เสี่ยวไปเฮ็ดหยังกินได้เนี่ยเอาตัวเดียวนี่
เราไปบูซาตัวให้ลูกกอกไปสัน
โอ้ย ค่ะนี่เนาะ เนี่ย คือเบิ่งเฮาหายแก่ เอา คือตรงมาให้สั่น มาลูกมามาลูกมา เนื้อ กินลูกกินกินยา ว่าคือเบิ่งเฮาแท้
เอา เอ้า
ยี่หน่อย มา อยู่ ไปยานมึงอยู่ดิ
ได้เสียงได้ยัง
ก็บ่มีขี้เอา วัวจ๋าทำไมไม่ขี้คะ
ขี้ออกมาสิลูก
งัวคือบ่ขี้ มันบ่มีขี้มันสิมีกุจีบ่นี่เอา
กระจักแล้วเจ้าก็ขี่ติล่ะให้กุจีมาหมุน
โอ้ย
ยายก็ละ
งัวคือบ่ขี้
ยายตัวนี้ไหม ไอ้จงอาง ตัวข้างหลังเจ้านี่แหม
ใส่เนี่ย
เรียนไม่ทันด้วย
อีแดง โอ้ยไปของโฮมเนี่ยฮ้อนแดด
ถามพ่อเบิ่งมีบ่ขี้
มามามา
เขาก็สิไปอันตามเจ้าของงัวเป็นตะขา เออมีขี่บ่
เอามันคือบ่มีขี่ พ่อขี่อยู่ไสพ่อ ขี่อยู่ไส เอา อ้าวเปลี่ยนจังเฮากันท่านนี่
หากินหยัง
พวกกุจี้ไหมพ่อ
โอ้ยมันมีดอกผมมันว่าโต
เอา มาเฮาบัดนี้